ต่อแม่ตะเขียนเรื่องเล่าขย่าวขวัญเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ15ปีที่ผ่านมาที่จังหวัดอุบลราชธานีคุณประสิทธิ์ทำงานเป็นคนขับรถทัวร์และช่วงที่คุณประสิทธิ์ขับรถอยู่ที่สมุทรปราการบริษัทก็ได้แจ้งกับคุณประสิทธิ์ว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ให้คุณประสิทธิ์ไปส่งคนที่จะเหมารถไปจังหวัดอุบลราชธานีให้ไปรับคนขึ้นรถตามจุดต่างๆตามที่ระบุไว้ให้คุณประสิทธิ์จึงได้ไปรับผู้โดยสารและวิ่งรถไปที่อุบลราชธานีไปถึงที่หมายประมาณสี่โมงเย็นคุณประสิทธิ์ก็ได้เอารถเข้าไปจอดในวัดหลังจากคนลงหมดแล้วคุณประสิทธิ์ก็ได้พักทานข้าวเสร็จแล้วก็กะว่าจะนอนพักแต่ในวัดมีงาน คุณประสิทธิ์จึงคิดว่าคงจะนอนไม่หลับแน่ก็เลยขับรถเข้าไปจอดที่หลังวัดตรงจุดนั้นจะมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเรียงรายอยู่หลายต้นเลยทีเดียวจนเวลาประมาณหนึ่งทุ่มคุณประสิทธิ์ก็ได้เข้านอนและได้ตื่นขึ้นมาประมาณเที่ยงคืนเพราะปวดปัสสาวะจึงได้ออกไปข้างนอกรถแล้วจัดการธุระส่วนตัวพลันคุณประสิทธิ์ก็สังเกตเห็นผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งเธอนั่งร้องไห้อยู่บนต้นไม้ คุณประสิทธิ์จึงได้เดินเข้าไปถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ยอมพูดคุณประสิทธิ์ก็เลยไม่กล้าถามเสาสีมากเพราะตนไม่ใช่คนในพื้นที่จึงได้กลับเข้ามาในรถแล้วก็มองไปยังจุดที่ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่คุณประสิทธิ์ก็เห็นผู้หญิงคนนั้นกวักมือเรียกจึงตัดสินใจถือไฟฉายแล้วลงไปหาอีกครั้งพอคุณประสิทธิ์เดินไปถึงก็ได้ถามว่ามีอะไรหรือแล้วก็ได้ส่องไฟขึ้นไปดู ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มีแววตาเห็นแค่ลูกกระตาดำๆคุณประสิทธิ์ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกกำไว้แน่นแล้วผู้หญิงคนที่นั่งอยู่บนต้นไม้ก็พูดขึ้นมาว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะอยู่ข้างล่างนี่คุณประสิทธิ์ช็อกพูดอะไรไม่ออกทิ้งไฟฉายแล้วก็หันหลังวิ่งตรงเข้าไปทางกุฏิพระในกุฏิมีพระชราอยู่รูปหนึ่งคุณประสิทธิ์ก็ได้บอกว่าหลวงตาครับ ผมเจอผีอยู่บนต้นไม้หลวงตาก็ถามว่าแล้วโยมไปจอดรถตรงไหนคุณประสิทธิ์ก็ตอบว่าหลังเมนไปประมาณ50เมตรตรงที่เป็นป่าผมทิ้งไฟฉายไว้ตรงนั้นด้วยหลวงตาไปเป็นเพื่อนผมหน่อยคุณประสิทธิ์กับหลวงตาจึงเดินไปที่หลังเมนแต่ก็ไม่พบผู้หญิงคนนั้นแล้วคุณประสิทธิ์จึงได้เดินกลับไปที่รถแล้วก็กะว่าจะเอารถไปจอดที่อื่นดีกว่าแต่รถกลับสตาร์ทไม่ติดคุณประสิทธิ์ลองอยู่นานก็ยังสตาร์ทไม่ติด จึงนึกในใจว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นขอให้แม่ย่านางช่วยคุ้มครองลูกช้างด้วยพอคุณประสิทธิ์หันกลับไปดูที่นอกกระจกก็ยังเห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ที่เดิมคุณประสิทธิ์ก็ไม่กล้าลงจากรถอีกจึงได้แต่ข่มตานอนจนถึงเช้าพอตอนเช้าก็ได้ไปบอกเจ้าภาพงานวัดว่าเมื่อคืนได้เจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าทางเจ้าภาพจึงได้ไปคุยเรื่องนี้กับพระคุณประสิทธิ์ก็กลับไปที่รถแต่รถก็ยังสตาร์ทไม่ติด ทั้งๆที่เช็คอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นปกติดีแล้วจึงได้ขอให้ผู้โดยสารทุกคนช่วยกันเข็นรถออกไปนอกวัดและลองสตาร์ดูอีกครั้งแต่ก็ยังไม่ติดเรียกช่างมาช่วยดูให้ก็ยังสตาร์ทไม่ติดคุณประสิทธิ์จึงนึกถึงคำพวกของผู้หญิงคนนั้นเหมือนเขาจะบอกว่าให้ช่วยเขาด้วยเขาอยู่ข้างล่างนี้คุณประสิทธิ์จึงได้ไปบอกกับทางเจ้าภาพเจ้าภาพก็เลยให้ทุกคนมาช่วยกันขุดดูประมาณชั่วโมงครึ่ง ขุดกันลงไปก็ลึกพอสมควรก็ได้ไปเจอกับต้นตะเคียนใหญ่มากคุณประสิทธิ์จึงได้ไปจุดธูปแล้วบอกว่าเจ้าแม่ถ้าอยากขึ้นไปข้างบนนะขอให้ช่วยทำให้รถผมสตาร์ตติดแล้วเงินที่ผมเหมามาสี่หมื่นผมจะเอาไปจ้างรถแมคโครมาขุดเอาเจ้าแม่ขึ้นมาจากนั้นคุณประสิทธิ์จึงได้กลับไปที่รถสตาร์ทแค่ทีเดียวรถก็ติดเลยคุณประสิทธิ์นงมาก และได้ทำตามสัญญาโดยการไปจ้างรถแมคโครมาสองคันเพื่อที่จะได้ขุดเอาต้นตะเคียนขึ้นมาแต่ขุดยังไงก็ไม่ขึ้นทั้งๆที่ช่วยกันสองคันจนสุดท้ายคณะทัวร์ที่มาด้วยต้องการจะอยู่ต่อและจะขอเหมาต่ออีกหนึ่งวันจึงได้โทรไปคุยกับเจ้านายจนกลางคืนคุณประสิทธิ์ก็ได้เข้าไปนอนในรถเหมือนอย่างเคยผู้หญิงคนนั้นก็ได้เข้ามาฝันว่าถ้าอยากจะเอาแม่ขึ้นให้ทำใบสีแล้วก็เชิญแม่ขึ้น แล้วแม่ก็จะให้โชคให้ลาบเช้าวันรุ่งขึ้นคุณประสิทธิ์ก็ได้ถามว่ามีใครทำบาบสีเป็นบ้างเพราะเจ้าแม่ได้มาเข้าฝันบอกว่าให้ทำบาบสอนก่อนทางวัดจึงได้ทำบาบสีแล้วให้รถแมคโครลงไปขุดอีกทีแต่ครั้งนี้กลับยกต้นตะเคียนขึ้นมาอย่างง่ายดายพอเอาต้นตะเคียนขึ้นมาได้แล้วคุณประสิทธิ์ก็ได้พูดว่าผมนำเจ้าแม่ขึ้นมาแล้วนะครับขอให้เจ้าแม่สถิตอยู่ที่วัดนี้เลยก็แล้วกันครับ ซึ่งวัดที่ว่านี้อยู่ในอำเภอน้ำยืนในเขตจังหวัดอุบลราชธานีและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด